ค่ำคืนนี้เขาคนนั้นอยากฝากมาบอกคุณว่า คนที่เลือกไพ่ใบแรก คุณต้องมีความเชื่อว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เหมือนคุณจะ ไม่เหมือนระแวงเขาอะแล้วก็ไม่เปิดใจ อาจจะเป็นเพราะว่าแผลในอดีตแล้วมองว่า เขาเคยทำอะไรให้คุณเจ็บปวด หรือคุณเอาเขาไปเทียบกับคนเก่าที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด ดังนั้น เขาเลยอยากให้คุณเปิดใจนะคะ มอง ความรักในแง่บวกในแง่ดีกว่านี้บ้างนะจ๊ะ ตามนี้อ่ะคนที่ใบที่2นะคะ เขาอยากฝากมาบอกคุณว่าในคืนนี้เหรอ คุณอย่าไปเชื่อเพื่อนคุณมากนะ คืออะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของคุณสองคนนะคะ ก็ขอให้เป็นเรื่องของคุณสองคน อย่าเอาไปคุยหรือปรึกษากับเพื่อนมากนัก เพราะว่า เขาไม่ได้รู้จักคุณหรือเขาหรือตัวคนที่คุณถามถึงมากเท่ากับคุณ แล้วยิ่งมากคนก็มากความเนาะเขาน่าจะบอกคุณแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้น อย่าเอาคนอื่นมายุ่งกับความคิดหรือความรักของพวกคุณความสัมพันธ์ของพวกคุณเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากบอกมาใบสุดท้าย ดูสิ เขาอยากให้คุณน่ะเปิดใจคุยกับเขา มีอะไรที่อยากจะพูดอยากจะเคลียร์ คือขอให้ไม่มีหน้ากากต่อกันละ อยากจะพูดอะไรก็ขอให้เปิดใจคุยกัน เปิดอกคุยกัน เพราะว่าปัญหาบางอย่างมันเหมือนจะเป็นเรื่องเดิมๆที่สะสมมานาน แล้วเหมือนคุณบอกว่าไม่เป็นไรโอเค แต่จริงๆแล้วมันไม่ เพราะว่าสถานการณ์มันไม่ได้ดีขึ้น ดังนั้นเขาเลยอยากให้เขาอยากจะบอกคุณว่า ในค่ำคืนนี้ ถ้าเปิดใจคุยกันได้อะมันอาจจะไปต่อกันได้นะ ลองเปิดใจคุยกันดูนะคะ เพื่อที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ยาวๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย